สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการครับ สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียหรือปีม้าในพ.ศ. 2568 นี้นะครับ ในปีนี้คุณจะ มีกำลังมากกับเพื่อนฝูงพรรคพวกพี่น้องเยอะแยะครับ คุณจะต้องการเอาชนะและต่อสู้กับอุปสรรคเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นการลงทุน ให้หลีกเลี่ยงอาชีพที่ เสี่ยงภัยนะครับ แต่อย่างอื่นให้คุณลงมือทำเพราะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเข้ามาชักชวนแต่เพื่อนฝูงนี้เป็นตัวเกียบใช้ มาเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ถ้าแบ่งสรรปันส่วนกันลงตัวตั้งแต่ต้นคือการทำเอกสารสัญญาอย่างรัดกุมทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีให้จำไว้ว่าคนเกิดปีม้า เงินได้ต้องถูกแบ่งไปบ้าง ถ้าไม่แบ่งจะเกิดปัญหาต่างๆดาวเทียงคงครับ เป็นดาวส่งผลให้คุณเกิดใจกว้าง สร้างแต่ปัญหา กล้าลงทุนเกินกำลังที่คุณมี 10,000 บาทกล้าออกรถเบนซ์เป็นคำพูดเล่นๆนะครับ ให้ระวัง นั่งเรือไปกับโจร โจรไปปล้นแต่คุณไปอาศัยเรือเขานั่งไปด้วยดาวดวงเทียงคงนะครับมาดูโง่กุ้ย ผีทั้ง5ตัว ดาวดวงนี้ส่งผลให้คนคิดร้ายต่อคุณ มักจะมีเพศภัยให้คนดักทำร้ายดักจี้ดักปล้น ทะเลาะอะไรกับกลุ่มไหนก็แล้วแต่ห้ามไปเคลียร์เป็นอันขาดจะมีปัญหานะครับ ดาวห่ำตี้เป็นดาวมีเสน่ห์ในทางชู้สาว ไม่ควรใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมากจนเกินไปนะครับ ไปปะทะกับดาวห้วยขี ดาวพญามารครับองค์นี้คอยขัดขวางให้ทุกเรื่องนั้นไม่สำเร็จสมความปรารถนามักจะไม่ราบรื่น จากเบาให้กลายเป็นหนักนะครับ แต่ถ้าคุณเคยทำบุญไว้บ้างก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อาศัยดาวไทเอียง ดาวไทเอียงคือดาวพระอาทิตย์ เมื่อดาวพระอาทิตย์โผล่ทุกอย่างเคลียร์ในเวลากลางวันจะปลอดภัย กลางคืนห้ามออกจากบ้านไปไหนเป็นอันขาดถ้าไม่จำเป็นอ้ำอ่ำไม่ต้องไปไหนดาวไทเอียงองค์นี้เป็นดาวเหมือนกับเราเดินและมีแสงสว่างอยู่บนหัวลอยอยู่เนี่ย เป็นตัวขจัดเพศภัยทั้งหลายให้ออกไปนะครับดวงนี้ จะทำให้มีคนมาช่วยเหลือแบบเปิดเผยไม่ปกปิด ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าทุกอย่างทำกลางวันกลางคืนไม่ทำนะครับ ดาวดวงนี้เมื่อไทยเอียงมาแปลว่าฟ้าเป็นใจ ไปไหว้ศาลเจ้าที่ไหนไปนั่งประทับอยู่ที่เสามังกร ไหว้ฟ้าดินก่อนเปิดฟ้ากับดินเป็นบันไดสวรรค์ให้ทวยเทพเทวดาลงมาคุ้มครองชะตาชีวิตเปิดแสงชีวิตของเราให้สว่างขึ้น เราจะแจ่มใส ชมรมกับฮวงจุ้ยกับชีวิตมีเหรียญเสามังกรให้แขวน เพื่อบูชาเหมือนกันนะครับข้างหลังนะครับก็ยังมีเหรียญฮะห่อ ทั้งดีและทั้งรักอยู่ด้วยครับ แต่ถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้ติดตามซื้อหนังสือเสริมดวงชะตา 2568 ที่ C1 Book และ ชมรมฮวงจุ้ยกับชีวิตคุณจะรู้มากกว่านี้ ขอให้โชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ